ซึ่งของเราเนี่ยก็มีเหมือนกันฮะ จี บี ยู สิบ จี บี ยู สิบสอง ติดตั้งบริเวณส่วนหัวท่านผู้ชมนั่นแหละเป็นระบบนำทางด้วยเลเซอร์ แล้วก็บริเวณปลายปีกเนี่ยก็จะทรงตัวนะครับในการนำพาไข่แบบธรรมดาฮะทั้งเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วแต่จะมีการประกอบขึ้นมา แล้วก็นำไปหย่อนใส่เป้าหมาย ทำเพื่อต้องการนำเสนอว่าเรามีอะไรบ้าง เหมือนต้องการเข้าไปบ่งบอกว่าคุณอย่าเปิดศึกกับเราเลยนะ เพราะว่าเราใช้เวลาไม่นานหรอก พวกคุณก็ต้องยอมและอย่าว่าแต่สัปดาห์เลยฮะ เอากันแค่ สองสาม ชั่วโมงเนี่ยผมเชื่อมั่นเลยว่าก็รู้ผลแล้วว่าของใครเนี่ยจะละลายได้มากกว่ากัน ตรงนี้ก็นำมาเป็นประเด็นครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานำมาเสนอกันต่อครับ ข่าวนี้ก็จะเป็นข่าวในแวดวงทางด้านการทหารนะครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมาฮะทางด้านผู้บัญชาการทหารอากาศไทยก็ได้มีโอกาสนะครับ มาตรวจสอบศูนย์สงครามของทางอากาศ ทีนี้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยก็ตั้งอยู่ในเขตของกองบินที่หนึ่งฮะ ในวันนั้นสิ่งที่เราได้รับทราบก็คือว่ากองทัพอากาศครับได้มีการระดมพลนะฮะครั้งใหญ่เลยก็คือการนำเครื่องบิน จาก ทุกฝูงบินนะครับจากทุกจังหวัดเนี่ยก็นำมารวมกันที่กองบินหนึ่ง ในจังหวัดนครราชสีมา เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเจ้าบ้านก็คือฝูงบิน เอฟ สิบหก ฝูงบินหนึ่งศูนย์สามนะครับประจำการอยู่ที่นี่ แล้วก็เป็น เอฟ สิบหก ฝูงที่จะมีการ ปลดประจำการไปแล้วนะฮะส่วนหนึ่งแล้วเราเนี่ยก็กำลังเฟ้นหาคัดเลือกเครื่องบินใหม่นั่นก็คือ Gripen อี เอฟ แต่ก็ยังคงเหลืออีกหนึ่งฝูงก็คือ เอฟ สิบหก หนึ่งศูนย์สาม ฮะในปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้น หนึ่งศูนย์สาม เนี่ยก็จะกลายเป็นแม่งานหลักฮะ ในการเข้าไปทำภารกิจก็คืออากาศสู่พื้นเน้นการโจมตีภาคพื้นดินซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะไม่มีอากาศยานรบ ขึ้นมาต่อกรกับฝ่ายเรา ก็ถือว่า เอฟ สิบหก ที่ประจำการอยู่ในฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม นั้นก็จะทำหน้าที่ได้อย่างเต็มข้อครับ นอกเหนือจากเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก ยังไม่พอฮะก็จะมีการเป็นลากเอา เอฟ สิบหก นู่นฮะที่มาจากตรากีอีก เอฟ สิบหก ฝูงนี้เรียกว่าทันสมัยที่สุดและเนื่องจากว่ามันมีการอัปเกรดฮะให้สามารถ ใช้อาวุธที่ทันสมัยมากขึ้น เช่น สามารถติดตั้งพวกไข่ฮะ เจ แดม ได้นะ ใช้คำว่าสามารถ แล้วก็มีการติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศในระยะนอกสายตาที่เราเรียกว่า บี วี อาร์ ครับ ก็คือ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ได้ แต่ว่าขีดความสามารถของฝูงบิน สี่ศูนย์สาม นะครับ ต่อสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ครับ มันล้นเหลือ อาจจะยังไม่จำเป็นต้องใช้ แค่ฝูง หนึ่งศูนย์สาม โคราชก็เพียงพอแล้วฮะ ด้วยความสามารถในการติดตั้งไข่เนี่ยทั้งเป็นไข่เบอร์ศูนย์ ไข่เบอร์หนึ่ง ไข่เบอร์สอง ก็ไล่เรียงกันไปครับตั้งแต่ สองพัน ปอนด์ก็คือเบอร์ศูนย์ฮะ เบอร์หนึ่งก็คือ หนึ่งพัน ปอนด์ และเบอร์สองก็คือ ห้าร้อย ปอนด์ ตรงนี้เรียกว่าเป็นไข่ธรรมดานะครับ ในตระกูลมาร์คทั้งหลาย เอ็ม เค ฮะ เอ็ม เค แปดสิบสี่ แปดสิบสาม และ แปดสิบสอง ฮะ บิ๊กบึ้ม สามารถใช้งานได้โดยเฉพาะฝูงบิน เอฟ สิบหก ครับ เอฟ สิบหก สี่ศูนย์สาม มัน over spec ไม่จำเป็นจะต้องนำมาใช้ในพื้นที่ตรงนี้ก็ได้ หากว่าสถานการณ์มันสามารถที่จะควบคุมได้นะครับ นอกเหนือจาก เอฟ สิบหก แล้วก็ยังมี เอฟ ห้า ฮะที่ได้มีการนำมาโชว์ในวันนั้น เอฟ ห้า เมื่อประมาณช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับ ก็ได้มีการโชว์ว่าติดไข่ยักษ์เบอร์ศูนย์ นั่นก็จะเป็นไข่แบบธรรมดานะครับ แต่ว่ามันบิ๊กบึ้ม เวลาหย่อนเข้าไปแล้วครับ บอกได้เลยว่ากระจายวังเป็นแถบๆ เนื่องจากว่ามันเป็นไข่ที่มีน้ำหนักถึง สองพัน ปอนด์ฮะ เอฟ ห้า ก็สามารถนำไปหย่อนได้ เพราะฉะนั้นครับ โดยสรุปความเลยฮะ ฝูงบินที่ทำหน้าที่หลักนะก็จะมี เอฟ ห้า กับ เอฟ สิบหก นั่นก็คือการปฏิบัติการการโจมตีภาคพื้นดินนะฮะต่อฝ่ายตรงข้าม เอฟ สิบหก อยู่ที่โคราชครับ เอฟ ห้า อยู่ที่อุบลราชธานีฮะ โดยเฉพาะพื้นที่ช่องบกนี่โห ยิ้มกริ่ม หากว่าเกิดการปะทะขึ้นมา เครื่องบินทั้งสองแบบนี้ต้องทำงาน ทีนี้นอกเหนือจากเครื่องบินทั้งสองแบบนี้แล้วครับ ก็จะมีเครื่องบินแบบ Gripen ซี ดี ครับ ที่ขนมาจากนู่นเนี่ย ทะเลใต้ครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีการนำเครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศมาด้วยครับ ซาบ สามสี่ศูนย์ เอ อี ดับเบิลยู ก็นำมาจอดด้วย เพื่อต้องการจะแสดงให้เห็นว่าปฏิบัติการที่มาจากกองทัพอากาศนั้นเรียกว่าจะเป็นปฏิบัติการเต็มฮะ เป็นปฏิบัติการรบแบบโครงข่ายท่านผู้ชมครับ นึกถึงภาพนะ สมรภูมิที่มันเกิดขึ้นระหว่างปากีสถานกับอินเดีย เครื่องบินแบบ เอ อี ดับเบิลยู แอนด์ ซี นั้นจะทำการบินอยู่เหนือน่านฟ้านะครับห่างจากพิสัยการทำการของระบบป้องกันภัยอากาศของฝ่ายตรงข้าม บินฮะเพื่อทำการตรวจสอบเป้าต่างๆ ที่อยู่ในฝ่ายตรงข้ามในระยะรัศมี สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรขึ้นไปฮะ สามารถไปตรวจตาความเคลื่อนไหวของข้าศึกฮะได้ทั้งหมดทั้งทางอากาศหรือแม้แต่ภาคพื้นดินฮะทำไปตรวจสอบชี้เป้าด้วยซ้ำไป หากว่ามีความจำเป็นก็ต้องเอา ก็มีความสามารถอยู่เลยฮะแบบเหลือๆขึ้นอยู่กับว่าทอจะใช้หรือเปล่าในภารกิจนี้ผมถึงบอกว่า มันจะมีเครื่องบินแบบ over spec ภารกิจแบบเหลือๆฮะก็คือกริปเพนกับ เอฟ สิบหก ฝูง สี่ศูนย์สาม บางทีอาจจะไม่ต้องเข้ามาก็ได้ครับ เอาแค่ เอฟ ห้า กับ เอฟ สิบหก ที่อุบลราชธานีกับโคราชก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีความจำเป็นนะครับจะต้องมีการนำมาโชว์แหละเพื่อต้องการเตรียมความพร้อม เพื่อเป็นการสร้างสงครามข่าวสารในเชิงจิตวิทยาว่าดูสิ เครื่องบินมาจอดกันเต็มอัตราศึกสักขนาดนี้ฮะงานนี้อ่วมกันแน่ ท่านผู้ชมครับถามว่ามันได้ผลไหม มันได้ผลนะ คือปีนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเทคโนโลยีในการสื่อสารเนี่ยมันต่างจากปี ห้าสี่ ครับ ปี ห้าสี่ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมเรายังดูเรื่องของสถานีโทรทัศน์กันอยู่เลยครับ ประชาชนจะสามารถรับรู้ข่าวสารได้ก็มาจากการดูโทรทัศน์แต่ว่าในปัจจุบันนี้ครับประชาชนทุกคนเลยฮะ ถ้ามีโทรศัพท์มือถือ สามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารได้ เพราะฉะนั้นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะฮะ เขาก็มีมือถือ เขาก็สามารถรับรู้ข่าวสารฮะดูได้จาก YouTube Facebook TikTok หรือแม้แต่ X ฮะ ไอ จี ต่างๆเนี่ยก็สามารถดูข่าวสารในฝากฝั่งของไทยได้เพราะฉะนั้นข่าวสารที่เราสร้างขึ้นมาครับฝ่ายนู้นเนี่ยเขาก็ดูเหมือนกัน เขาก็ดูว่าเราเนี่ยนะฮะมีอะไรบ้างอะไรยังไง แล้วเขาก็รู้ว่าฝ่ายไทยครับมีความพร้อม เยอะมาก แล้วก็ในงวดนี้ฮะมันต่างจากปี ห้าสี่ แล้ว ปี ห้าสี่ ครับผมมักจะกล่าวอยู่เสมอว่ากองทัพอากาศไม่ค่อยได้มีบทบาทมากนักก็เพราะว่าทัพบกเอาอยู่แต่ว่าในปี หกแปด เนี่ยนะฮะ จะสังเกตว่ากองทัพอากาศจะไม่อยู่นิ่งเฉยนะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ฮะมันมีการเข้ามาปะทะกันเนี่ย ฝูงบิน เอฟ ห้า ฝูงบิน เอฟ สิบหก จะต้องทำงาน เพราะว่าอะไร ต้องการจะ หยุด การปะทะกันให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ ลดการสูญเสียที่มันเกิดขึ้นต่อฝ่ายเรา จึงมีความจำเป็นนะครับจะต้องใช้พวก ระบบอาวุธที่มันมีความสมัย วันนั้นเนี่ยท่านผู้ชมนอกเหนือจากไข่ธรรมดานะฮะที่มันไม่มีเรื่องของระบบนำวิถีละเวลาจะปล่อยเนี่ยก็ปล่อยไปตามแรงโน้มถ่วงฮะที่เราเรียกว่าเป็นไข่เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สอง ในตระกูลม้าครับแต่ว่าทีนี้ไข่ฮะ หากต้องการความแม่นยำ แล้วก็ระยะทางที่มันไกลมากขึ้นทำอย่างไรฮะ มันก็จะมีเรื่องของชุดคิดฮะชุดคิด ถ้าต้องการให้มัน ปล่อยได้ไกลขึ้น ก็นำมาประกอบกับชุดคิด เค จี จี บี ที่ซื้อมาจากเกาหลีใต้ ชุดคิดตรงนี้ก็จะมีการติดตั้งพวกระบบนำทางแบบ จี พี เอส กับ ไอ เอ็น เอส ครับ แรงเฉื่อย และก็หย่อนได้ไกลถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรขึ้นไป จากที่หย่อนได้ประมาณสัก สิบ กว่ากิโลนะ ไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรหรอกครับ จากที่หย่อนได้ในระยะทางนะฮะ ประมาณสัก สิบ กิโลเมตรเนี่ยก็ถือว่าใหญ่แล้วนะฮะ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย กว่ากิโลเมตรครับ เกือบ สิบ เท่าตัวของระยะทาง หากมีการติดตั้งชุดคิด เค เจ จี บี ไปแล้ว นอกเหนือจากชุดคิด เจ เจ จี บี แล้วครับ มันก็จะมีชุดคิดอีกก็คือ จี บี ยู ฮะ จี บี ยู ก็ย่อมาจากคำว่า Guide Bomb Unit ฮะ Guide Bomb Unit เนี่ยถือว่ามันจะมีความแม่นยำที่สูงกว่า เค จี จี บี หรือว่า เจ แดม ครับ ในรุ่นต้น เจ แดม หรือว่า เค จี จี บี นั้นเน้นฮะการโจมตีที่มีพิสัยที่ไกลขึ้น โดยการใช้ระบบนำทาง จี พี เอส นะครับจะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่า Guide Bomb Unit หรือว่า จี บี ยู เนี่ยนะครับ มันจะมีการเพิ่มเติมฮะในส่วนหัว บริเวณส่วนหัวเนี่ยก็จะเป็นชุดในการนำวิถีด้วยระบบเลเซอร์ฮะ เพราะฉะนั้นการนำวิถีด้วยระบบเลเซอร์เนี่ยมันก็จะต้องมีตัวชี้เป้าเลเซอร์ไปยังพื้นที่ที่ต้องการจะปล่อย มันจะมีความแม่นยำที่สูงมาก แล้วก็สามารถหย่อนเป้าหมายที่จำกัดนะฮะวงของการปฏิบัติการ ไม่ต้องการเข้าไปกระทบกระเทือนต่อสิ่งรอบข้าง จี บี ยู ก็จะมีการนำมาใช้ ซึ่งของเราเนี่ยก็มีเหมือนกันฮะ จี บี ยู สิบ จี บี ยู สิบสอง ติดตั้งบริเวณส่วนหัวท่านผู้ชมนั่นแหละเป็นระบบนำทางด้วยเลเซอร์ แล้วก็บริเวณปลายปีกเนี่ยก็จะทรงตัวนะครับในการนำพาไข่แบบธรรมดาฮะทั้งเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วแต่จะมีการประกอบขึ้นมา แล้วก็นำไปหย่อนใส่เป้าหมายทำเพื่อต้องการนำเสนอว่าเรามีอะไรบ้าง เหมือนต้องการเข้าไปบ่งบอกว่าคุณอย่าเปิดศึกกับเราเลยนะ เพราะว่าเราใช้เวลาไม่นานหรอก พวกคุณก็ต้องยอมและอย่าว่าแต่สัปดาห์เลยฮะ เอากันแค่ สองสาม ชั่วโมงเนี่ยผมเชื่อมั่นเลยว่าก็รู้ผลแล้วว่าของใครเนี่ยจะละลายได้มากกว่ากัน ตรงนี้ก็นำมาเป็นประเด็นครับ สวัสดีครับ